ขอให้พี่น้องอยู่ดีสบายเด้อซุ่มติดกดอัน
โคตร
แง่น้อยปากบักแง้วมา
อืม อืม
เน่าถิ่มเบิดตะลิโตนสัตว์ปากไปน้ำสนี่พะนะ
ไปน้ำชะนี
เอาซะนี่อันมาส่งติในป่าบ่
ไปน้อยก็เลย
เออเฮ็ดรถให้เต็มเต็มคุยโจ๊ะ
ผมอยู่บ่
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ โอ้ยมื้อนี้ดีใจอันได้อันอิหยังก่อนล่ะ ได้คนติดตามร้อยหนึ่งมื้อนี้เลยดีใจเลยไปซื้อมาเลี้ยงหมู <laughs> ฉลอง
ซื้อเนื้อยัดจุ
ซื้อเนี่ย
ได้หมายถึงว่ามีคนติดตามฮอดหนึ่งร้อยคนบ่
คือ
จ้า
แมน
ป๊าดก็เลยเอา
แม่ดีใจกันเลย
มาซอยจุ
ดีใจ
เออ
แต่
ก็เลยซอยจุติ
แมนมือมือแต่หลายมือมาแล้ว
จ้า
มันมียี่สิบกว่ามาเบิ่งมือนี่ได้ร้อยกว่าโอ้ดีใจ้
โอ เอาคือกินซอยจุเป็น
โควิด
กะเคยกินแต่ตะกี้แต่บ่ทันเฒ่าให้กินดี
อื
ลูกก็ได้น้ำแม่นี่ตัวตะกี้กินเก่งแต่ว่าเฒ่ามานี่แล้วบ่ใครกินปานใด
ม ครับได้บัด
มีมื้อนี้ก็คิดอยากอยู่
อ๋อ
ก็เลย
สิมาจ้อยจุฉลอง
ซุ่มพี่น้องซุ่มอันซุ่มใดบ่กินนั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันมันมักคนละอย่าง
ขอบคุณพี่น้องแหน่ที่ติดตามแหม
ขอบ ขอบคุณพี่น้องเด้อผู้ติดตามอันที่กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้ขอให้
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนเอา
ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะจ้าแทนแม่นะ
ขอบคุณเด้อค่ะ เดี๋ยวกดติดตามให้ไปเรื่อยๆนี่เด้อให้ให้มีความสุขให้ร่ำๆรวยๆผู้ติดตามก็ได้ให้ได้บุญหลาย
มา จ้าเดี๋ยวเข้ามากินจูน้ำกันจ้า
ๆมาจุมาจุ
อ่า
นี่หยังแหน่จุมื้อนี้เอา
โอ้
มี
นี่
มีตับมีสามสิบกีบบ่
โอ้สิ้นตอนใหญ่ตัวนี้ซอยแม่พุ่นน่ะ
เนื้องามงาม
โอ้มีผักหยังแหน่
ผักหลาย
เอาใส่ป่ามีผักหยัง
อ๋อ
เอาบอกแม่ผู้
มีมะระจ้าผักกระโดน
เออ
แล้วก็ไอไอ
ผักแพรว
ผักแพรวแล้วก็ไอไอผักไอ <laughs> นอเนี่ย
อันนี้
โหระพา
ไอโหระพา
บัวละพา
แล้วก็
อ๋อ
เนี่ยผักอย่างนั้นเขาว่ากรอบผักสลัดกรอบๆอ่ะจ้ะแซ่บแล้วก็ผักไอหยังเนาะบ้านเฮาเอิ้นไอหยังเนาะ
อืม งูเงี้ยว
บักไอ้บัก
งูเงี้ยวหมากกระดิ่ง
งูเงี้ยวติ
อื
หมากกระดิ่ง
เออแล้วก็ต้นหอมด้วยจ้า
ม เอา
มามามา
แจ่วเฮ็ดแล้วบ่ครับ
เฮ็ดแล้วจ้าอ่ามาเลยแม่ฉลองเลย
มามามา
อ่าจุเลยแม่
พิษแต่แขวบ่ดี
ลิเลียเลือดตัวบัดนี้
เออโอ้งามงามตับงามงามเนี่ยจ้ะขอโทษขออภัยเด้อคนที่บ่กินดิบบ่กินเนื้อ
คนอีสานมันคันน่ะคันเป็นบุญเป็นงานคันบ่ฆ่าเนื้องัวอันนี้มันมันบ่แม่นมันมันบ่คือกันเนาะกับนั่นเฮาคัน
จ้า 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 ประเพณีอีสานเขาก็
ประเพณีเป็นจั่งซี้
ก็ต้องขางัวขาหมู
ฆ่างัวคันหมูเขาเจ้าก็ว่า
จุ แม่น
บ่อันนั้น
ประเพณีอีสานก็ต้องเป็นจั่งซั้นแหละฮะ
อ๋อคือตอนหน่อยแท้
แม่
บ่น้อยเดะ
โอ้
ผู้ผู้กินอันนั้น
โอ้
โอ้น่ะแก้วไหมนะ
นะ โอ้
มาเด้อมาเด้อ
มาจ้ามา
เอาโอ
อืม้อืมเนี่ย
แต่ละคืนก็นอนเบิ่งแต่คลิปอยู่นี่ล่ะ
อืมอืมอืม
สิขึ้นสินั่นบ่
อืม
แน่ตายาย
อืมโอ้
อืม
อืม
บ่ได้กินโดนแล้วอืมแซ่บอยู่
อืมแซ่บแซ่บมากแซ่บคัก
ลืมจิบยาดอง
อ่า อืม โอ้
โอ้ย
แมนแมนมามา
ยาบ่แม่นอันบ่แม่นเหล้า
ยาบำรุงยาบำรุง
บ่แม่นเหล้ายาบำรุงยาหง
ยาบำรุงเลือดจ้า
หงเหยิงบ่
อืม
จ้า
หยงโอ้
โอ้มา
หงเหยิง
หงเหยิงชื่อเจ้าของ
จ้า จ้าจ้ามา
โอ้
มันจั่งบ่อืดท้อง
เออแมนแมนขัน
อืมอืม
อืม
เฮาจูเฮาตรงนี้เนี่ยโอ้
อ้าวอ้าว
โอ้เอา
อืม
ได้ไหมเด้อโอ้
มา
อากินน้ำลงก่อน
บ่เนี่ยจุเลยเนี่ยมา
จุจุ
อืม
มามามาอืม
อืม
อืมแซ่บมากอืมบ่ได้กินโดน
อืม
อืมเข้ากันค่ะขมอำลำยังสิจ้ะอืมมาฮะ
โอ้ผักกะ
มามา
ไปฉี่ก่อน
อื มหอมใหญ่ด้วยจ้ะหอมใหญ่นี่ก็เข้ากันด้วยจ้ะ
แต่สิพันซับสิบ่ล้ม
อ่าหอม
อืม
งัวซะบ่
อืม
หอมหัวใหญ่
อืม
ร้อยคนติดตามยังฉลองปานนี้เนาะ
อืม
คัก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 
ร้อยคนก็ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ
ดีใจ
อืมอืม
สิเบิดบ่นี่
อืมหมดจ้ะ
โอ้
อ่าแม่ฮะอืมมาพี่น้อง
ทำเขาคุย ปาดตัวคุณน่ะเฮ้ยคัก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 
อืม เห็นแล้วเพิ่นกินเขากินคำใหญ่ๆเพิ่นเนื้อแซ่บด้วยเนี่ย
เอา อืม
เอามือเบิ่งคลิปเขาเจ้ากินก็คิดอยาก
อืม
อืมเอาตอนนี้ลงไว้นี่แน่
อืม
เออนี่แหละมาบัดนี้
อืม
แซ่บแล้ว
แซ่บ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 อีหลีแซ่บอีหลี อืม ผักกระโดนนี่จ้าที่เข้ากันคัก
อืม
กระโดนเนี่ยเด้อบ้านเฮาเนี่ย มีจูกันต้องมีผักกระโดน
อืม
อ่ะ
โอ้สิ้นงามเนาะ
บ่เคยอั่น
สิ่งงามงาม
คุยจัก เที่ยเว้านำโทรศัพท์เฮ็ดแล้วมาเบิ่งเจ้าของก็หัวขวน
อืม อืม อืมสมใจป่ะแม่
หืม
แซ่บป่ะ
อืม
อืม อืม
วาบท้อง
อืม
เอาคำเขาตุ้ยนี่แหม
อืมอย่างนี้แหละ เนี่ย
ปาดแต่สุดยอดจังว่ะ
นี่ล่ะผู้เฮ็ดสู่กินมีอยู่อันนี้ล่ะอยู่นำกันนี่
โอ้ย
ตอนไหนเอ็นอยากติดตามช่องป้าตุ่มมีช่องไป จักหน่อยเห็นบ่
นั่งค่ะก้อยก่อนค่ะ
อ่าๆโอ้
อืม
โอ้ อิหยัง อิหยัง หัวหวนหยัง
อ่ะ
เจ็บมาก
ทิบเขายับเข้ามาแน่พี่น้องโอ้พุ่นน่ะ
อืมติดเข่าเนี่ยเนี่ย
โอ้คนฮ้อนๆเนาะ
อืม
อืมฮ้อนท้อง
อ่า แซ่บแซ่บเอาเข่าน้ำแม่
เข้าใส่ก็
เนี่ยจังสี่แหละ
กินคำใหญ่บ่ได้เด้
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ
ถึงคำใหญ่บ่ได้แต่ซอยใหญ่ใหญ่
<laughs> ซอยดิอันเนี้ยซอยมันใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ย อืม
เขาว่าเที่ยนได้พ่อพันธุ์สิบ่ฆ่างัวเพิ่นบอกย้านอยู่ ถ้ามีเงิน
อืม เนื้องามอีหลีมื้อเนี่ย แซ่บ อืม
กัดแน่นี่ผู้แขวดี
เนาะ อืม
ตอนใหญ่โพด
อืม
ตอนใหญ่นี่บ่แม่นนำเป็นกันซอยบ่
หมดพอมันเนี่ย หมดแน่นอน
โอ้ คักคักคัก
ก็บ่ให้เอ้ยจับ
โอ้
ข้าวก็ฮ้อน
ข้าวฮ้อนๆแล้วแซ่บ อืม อุ้ยเจ้าเนี่ย
หมู่บ้านคนอันแง่น้อยฝากบักแง้วมา
อืม อืม
เน่าถิ่มเบิดตะลิโตนสัตว์ฝากไปน้ำสนี่พะนะ
เอาซะนี่อันมาส่งติ ในป่าบ่ โอ้ให้ซะนี่มาส่ง <laughs> ซะนี่มาจากไหนวะ ไปซะนี่แม่นบ่ โอ้โหอันยาดองในการไป
ยาดองอย่างเงี้ยแตกผักๆเลยมาแม่น
หน้าแดงด้วยวะ
มาแม่นอายเลยค่ะยาออกยาดองออกฤทธิ์
เว้าหลงหน้าหลงหลังไปสิละเด็กหน่อยหัวขวนไปทางไหน
ปักซะนี่มาติ
เบาเบาไทยว่าแข็งแรงบอกตัวแม่
บ่
แม่
นั่นว่าติว่าไปซะนี่บ่
สามสิบกีบเนี่ยแม่
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้
ฮ้อน
อืม บนอย่างเงี้ย
กินนั่นนี่ลงไปเนาะมันก็ฮ้อนตัว
อื ม
ยังนี่อันนี้ ขี้ริ้ว
สามสิบกีบบ่
อืม
แต่บ้านเฮาก็เจ้าสิบ่ฟอกเลยเนาะ
บ่มี
อืม
อันนั้นเลย
อืม
ตายหนาคืออายแต่ที่ไหนได้ยาออกฤทธิ์จ้ะ
เลือดลมดี
อืม เลือดสูบฉีด มาล่ะ
กด ไลค์กดแชร์ให้อีกหลายๆนี่เด้อพี่น้อง
ฝาก เด้อจ้าจะได้เฮ็ดคลิป ดีๆลงให้เบิ่งสู่ขู่สู่คน เนี่ย เมิดดีมื้อเนี่ยเห็นบ่ล่ะ
เห็นพี่น้องอันคอมเมนต์เขามากก็ดีใจ
อ่า
โอ้
อืม
โอ้
เว้าหลงหน้าหลงหลังเป็นเป็น
อืม อืมอ่า อืม ตับอืมเงาใหม่ๆแบบสดๆเลยหวานหวาน
อืม โอ้ แซ่บเลย
อืม อืม หวานอีหลี
มันเด้อ
มาเลยจ้ะมาเลย หมดเลยเนี่ยหมดเลยเนี่ย
เอาอีกอยู่บ่
จ้า
เศร้าละมันห่อนเศร้าอันเอาละ
เอาไหน
ยาโอ้อันเออยาหงเหยิง
เป็นยาจีนบ่แม่นบ่แม่นเหล้าเด้อพี่น้อง
จ้าเป็นยาจีนยาบำรุง
เป็นแต่ว่ามันมันกินแล้วมันไล่ขาเฮาลงคือจังกินเหล้านี่ไหม
ยาบำรุง ยาบำรุง
จ้าบำรุงเลือดบำรุง
เออยาบำรุง
มันไล่
ลม จ้าเป็นยังไงเนี่ย
ยาดีขวด
ฉลอง
ละสองพันกว่า
สองเดือนแล้วเนี่ย อืม อืม มาแม่ คำสุดท้ายแม่ เหมือน มาจุ พร้อมกันแม่
เอาไปเลย
ฝากพี่ฝากน้องแหน่แล้วก็ขอบคุณที่
อืมขอบคุณฝากน้องจ้าขอบคุณที่ติดตาม
กรุณาติดตาม
เออ
สิพัฒนาคลิปให้ดีต่อไป
ใช่
สิพยายามหาแนวมาคุยกับพี่น้อง บางคนก็ว่าคือเอาอันไทยครอบครัวไทยผัวมาเว้าพื้นมันบ่มีแนวเว้าพี่น้องก็อยากเอามาเว้าไปการกินเนี่ยมันบ่เก่ง อยากมีแนวเว้าพื้นผัวพื้นหยังอยากระบายออกนั่นละ
เอาเว้าพื้นผัว อ๋อ เว้าพื้นผัวเลย เว้าพื้นผัวเลยเก่ง
เก่ง
โอ้ข้อยว่ายาดองออกฤทธิ์แล้วนี่
โทรมา คนโทรมาหมู่บ้านเนาะเขา
หือ
เจ้าคือเอาข่อยไปเว้าอันว่าข่อยเอาเมียน้อยคือขายหน้าข่อยแท้เอามันแม่นบ่ล่ะเจ้าได้เอาอยู่บอกข่อยบ่ได้ว่าเจ้าเอาเมียน้อยข่อยว่าเจ้าอันมีผู้สาวหลาย
เออ อืม
เจ้านั่นตัวว่าว่าซั่นแม่ว่า
เออ
เจ้าว่ามีเก้าคน
อืม
ข่อยก็จำความเจ้ามาเว้า เลยว่าจั่งซี้
อ๋อ
จ้า
แบบอัน
มื้อนี้เขามาฉลองเขามาเขามาฉลองลอยเด้
ไปหาไป ไปหาอัน ไปหาเว้าอันเว้าพื้นข่อยเนาะเต่านี่แหม่ว่าซั่นเอาคันเจ้าบ่ได้เอาเจ้าก็ลงมาติ
หืมมื้อนี้มื้อ
เจ้าก็มาแก้เอาเอง
มื้อนี้เขาบ่ได้มาเว้าพื้นผัวเด้แม่เขามาฉลองเด้
เว้าอยู่เว้าเรื่องเพิ่นโทรมาก็เลยได้เว้าสู่พี่น้องฟัง
มื้อนี้เขามาฉลองเด้
เราโทรมา อืมฉลองนำกันนั่นล่ะ
ฉลองลอยคนติดตามเด้อ จ้า คลิปนี้กันนี่เด้อจ้า
มันอดเว้า
โอ้ฉลอง
มันอดเว้าบ่ได้ก็เลยอยากเว้าไปนำแหน่เราโทรมาคันเราบ่โทรก็บ่เว้าดอก
อื ม อืม
อืม
เราฝากของมา
อืม
เป็นตะลิตนอยู่มันเน่าถิ่มเมิด
อ่า
อืม
อืมอ่า
ฝากอีหยังมา
ฝากบักแง้วบักไฟว่า
อยู่ไสดอกแง้ว
ว่าเมียมัก อยู่ใน
ไส คนเคยรู้จักเอามาหยิบเอามาให้แท้ของแง้ว
ว่าแม่เคยมัก
เออยกมาเลยว่า ยกมาถุงมาเลยยกถุงมาเลยเบิด ยกถุงมาหมดเลย เออนั่นแหละ
ก็เรียกกินอยู่ดอกเรียกเอา
โอ้ เออเออเออ
อันมันเน่าเลยเอาไปถิ่มหมด
บ่
โอ้อันนี้คือสามีฝากมาให้
อืมเห็นบ่บอกว่าพ่อบ่หัก
กินนั่น
อันยังนี่
เอาอันฮักอยู่บ่ได้ว่าเฒ่าบ่ฮัก
เห็นไหมฝากฝากกระทั่งบักนาวมาแม่
แง้วบ่นี่
อืม
โอ้ย
โอ้นี่นะ
อืม
แม่น
บักนาวเดี๋ยวนี้สามหน่วยสามหน่วยยี่สิบ
หมากไฟก็มี
อืม
ตอนใหญ่ปานเนี่ยหน่วยละหกเจ็ดบาทเด้นี่ตอนนี้
โอ้ แม่นจ้ะ
หาซื้อยากเด้อเดี๋ยวเอาเมื่อนำ
เดี๋ยวมันบ่ทันได้เป็นหมากแต่เก่ามันโว้ยหล่นถีบอยู่หลายแท้
อืม
โอ้นี่บอกผัวเอาฝากมาให้อ่ะ
แม่ จ้าฉลองลอยแล้วผัวส่งของมาให้อีกโอ้ยยิ่งดีใจ
โอ้ยังผัวดีตัวนี้เนาะ
อืม ท่านท่านบอกว่าพื้นผัวจะว่าจะจมสงสารผัวอุตส่าห์
โอ
ไอ้ส่งมาให้เน่ามืด
้
ก็ได้กินหลายดอกว่านนี่กินเรียกกินอยู่
อันนั้นตัว เอาเอาเอาบัตรที่นี่
จ้า เด้อ
ลาพี่ลาน้องบัตรที่นี่
ขอบคุณ จ้าแม่
ขอให้พี่น้องอยู่ดีสบายเด้อซุ่มติดกด
พูด
<laughs> โอ้น่าได้การแล้ว
ซุ่มกดติดตามให้อันยายนั่นให้มีความสุข ให้ร่ำร่ำรวยๆสิ่งที่ส่งมาให้แม่หาแม่มีความสุขกายสุขใจได้เงินหามีแนวรายได้กสิตอบให้ตอบขึ้นไปหาพี่หาน้องเด้อ
อืม
ขอให้พี่น้องมีความสุขเจริญเจริญในครอบครัว
จ้า อย่าลืม
อย่าลืมเบิ่งยายอีกเด้อ
กดติดตามทดทัไทยให้
สิติดตามตลอดเดี๋ยวยายกลับบ้านไปก็สิไป
ให้
อันนั้นทางบ้าน
เฮ็ดคลิปหาอีหยังแสบๆเบิ่งให้เบิ่ง
มาเฮ็ดคลิปมาหาให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
เอาสสวัสดี
ขอบคุณเด้อค่ะ อย่าลืมติดตาม
ขอบคุณหลายๆอย่าลืมติดตามเด้อบ๊ายบาย
ตาม
อ่า
มาเฮ็ดคลิปเจ้าของซะบัดนี้